อ่ะ ถ่ายทอดสดอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาเดินกับลูกชาย คงไม่วิ่งแล้ว บอกว่าวันนู้นวิ่งเกือบน็อก <laughs> ช่วงนี้แรงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยสบาย เสียงยังไม่ค่อยจะดี สวัสดีครับ <coughs> อันนี้คือกุหลาบคืนชีพนะครับ วันนี้ก็มาเดินเอาบรรยากาศในสวนหลวงร.9นะครับ อยู่แถวแถวบ้านอาจารย์ เอ้ย แถวแถวร้านอุดมสุข อันนี้ก็อยู่ตรงประเวศมั้ง สวนหลวงร.9รู้จักไหมครับ อ่ะ มีเรื่องอะไรจะถามก็เข้ามา คนที่ได้โอริโอ ไอ้ปริญญาหรือใครก็ไม่รู้มันได้ไปว่าเจ๊งแล้วอาจารย์ ใจเย็นๆ มาเปลี่ยนอันใหม่ได้นะครับ มาเปลี่ยนใหม่ได้ จริงๆ จะแนะนำให้ทำกาวร้อนใส่อย่าพึ่ง ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องซ่อม เก็บชิ้นส่วนมาให้ครบ เปลี่ยนใหม่นะครับ หรือคนที่ซื้อของอะไรไปแล้วเกิดมันเสียอะไรก็บอกนะครับ มีไลน์นี่ครับ หรือวันนี้อะไรอ่ะ YouTube สดนะครับ การที่อาจารย์จัด YouTube สดเพื่ออะไร เพื่อได้คุยกับเธอนะครับ อาจจะไม่ได้พูดคุยกัน แต่คราวหน้านี่ไม่แน่นะครับ ได้คุยกันเลย เดี๋ยวคุยทางไลน์ มีโทรศัพท์สองเครื่อง เดี๋ยวคุยทางไลน์ <coughs> นะครับ และให้เพื่อนๆเห็นหน้าด้วย <laughs> โอ้ เจ๋ง เจ๋ง คุย อ้าว มีตัวนี้ด้วย เฮ้ย ดู ดู เฮ้ย เห็นว่ามันเดินมา เฮ้ย มันขึ้นไปแล้ว ก็เรียกว่า ตัวโชคลาภ <laughs> มันเดินไปแล้วเห็นไหมครับ ดู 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 โอ้ บรรยากาศดี ไอ้ตี๋เอาเสียบข้างหลังให้ปะ อย่าให้ร่วงนะ ร่วงไหม ไม่ร่วงนะ โอเค อ่ะ ต่อ โอ้ อย่า ไอ้ห่านี่มันหล่อ อย่าไปเห็นหน้ามันมาก นี่มีผู้หญิงมาชอบมันอีก <laughs> โอ้โห เหนื่อย เรียน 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 เรียนก่อน เรื่องอื่นไว้ที่หลังนะครับ เรียนก่อน เรื่องอื่นไว้ที่หลัง เดี๋ยวเดินกินบรรยากาศ กินออกซิเจนก่อน เนี่ยกางเกงจะหลุดตูดอยู่แล้วหา เป็นไรไม่รู้ แล้วท่าทางต้องไปเปลี่ยนไซส์ใหม่ ผอมลง แต่ทำไมพุงมันใหญ่ขึ้นวะ งง ก็ฝากนะครับ คนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องมายากลก็มาบอก แต่เวลาบอกนี่ ไม่ได้บอก 100% เอ้ยตีมึงทำไอ้นี่หน่อยดิไอ้นี่ลายป้าออกไปแล้ว ลายตัวนี้มันเบอร์อะไรวะสมศักดิ์อะไร เวลาเขามาหานี่มึงลองดูลายตรงนี้หน่อยรู้สึกป้าเอาลายออกไปแล้ว เดี๋ยวโทรศัพท์ อาจารย์มีอยู่สองมีสามเครื่องนี่ iPhone 4
ออกปะ มีไม่มีเน็ต
ฮะ
ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ต เดี๋ยวป้าถ่ายเน็ตให้ได้ไหม
ไม่ทำอะไร
เอาไลน์มัน
อะไรในเครื่องเนี้ยนะ
อ่ะ เออ แล้วมันจะได้มีรูป เดี๋ยวป้าถ่ายเน็ตไปให้สิ โอ้โหให้ลูกชายโชว์มายากล มันเก่งมันไม่ชอบ อย่าไปให้มันเลยอย่าไปฝืนใจคน เออ อาจารย์ตั้งลายใหม่ขึ้นมาอีกลายหนึ่ง ลายนี้ ชื่อว่าอาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล นี่กำลังให้มันสมัครอยู่ ลายนี้คุยเห็นหน้านะครับ คุยเห็นหน้า แล้วก็จะออกสดก็จะเอาลายขึ้นมาให้เธอเห็น สิทธิชัยจุนทำรายการหนึ่งเออเข้าท่าเว้ย คุยกันแล้วให้เพื่อนๆเห็นด้วยว่ากำลังคุยกัน แล้วเธอก็เห็นหน้าครูด้วย เปิดอีกลายหนึ่ง ดูไม่ได้ค่ะ โอ้ งง ไม่รู้สิ แต่ครูเห็นเธอนะ ดูไม่ได้ค่ะ แล้วได้ยินเสียงหรือเปล่าล่ะคะ ดูไม่ได้นี่ อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เน็ตอาจารย์ก็แรงพอสมควรนะ ตอนนี้ก็พยายามเดี๋ยวจะสร้างขึ้นลายขึ้นมาใหม่ว่าออ่างจุดสมศักดิ์คุยมายากล เอาลายนั้นด้วย นะครับ เพราะลายนั้นจะอยู่อีกเครื่องหนึ่ง นะครับ เวลาปรากฏเจอกันแล้วเราก็มาคุยกัน อ่ะ ดูได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเห็นหน้าเธอด้วย <laughs> แต่เวลาเห็นหน้าเธอเธอก็คุยทางไลน์ อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล นะครับ อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องมายากลกัน ฝากนิดหนึ่งนะครับ YouTube สดนี่มายากลเราเฉลยแต่ไม่เฉลย 100%นะครับ เฉลย 100%แล้วเดี๋ยวคนอื่นมันรู้หมด เอาไว้คุณกับผมก็พอแล้ว รู้มากๆก็ไม่ค่อยดี มันก็ไม่สนุกอ่ะเธอว่าจริงไหม แต่มันต้องมีไลน์ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลน์อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากลดีกว่า ส่วนไลน์เครื่องนี้อาจจะไม่เอาละ ไลน์เครื่องนี้เอาไว้สั่งของอย่างเดียว ไลน์ของ 0851262972 นี่ ไว้สั่งของอย่างเดียว แล้วก็จะมีไลน์อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากลนี่จะเห็นหน้าเลย เห็นหน้า นะครับ เดี๋ยวจะสอนไลน์มายากลสอนที่ไลน์ตรงนู้น มันก็จะเป็นความลับขึ้นมานิดนึง มันจะไม่ลักษณะอะไรอะ ออกสดนะครับ อ๋อตอนนี้ออกกำลังกายเดิน ไม่ได้ไปไหนครับตอนนี้อยู่ในสวนหลวงร.9กำลังเดินอยู่ตอนนี้ปัญหาคืออาจารย์ยังมีปัญหาตอนนี้ก็คือกางเกงมันจะหลุดตูด เดินนานๆแล้วกางเกงเป็นไรมั้ง ท่าทางหลวม หรือลักษณะเอ๊ะแต่พุงมันก็ใหญ่นะ เอวมันน้อยลงมั้ง นี่ก็เดินรับบรรยากาศในสวนหลวงร.9นะครับถามได้นะครับแชทเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องมายากล
อันนี้ต้องใช้เบอร์เครื่องนี้ใช่ไหม
นะ
ต้องใช้เบอร์เครื่องนี้ใช่ไหมเครื่องไหน
เออรู้สึกใช่ใช่ไหม แต่ตั้งชื่อไลน์ไว้ก่อน
ได้ต้องใช้เบอร์
ถ้าใช้เบอร์ก็ตัวเนี้ย แล้วแต่ชื่อไลน์ตั้งด้วยได้ไม่ใช่เหรอ อาจารย์สมศักดิ์มายากลตั้งชื่อไลน์เพราะตอนนี้เบอร์มันสลับกันอยู่ใช่ป่ะ
มันจะมีเอ็มไว้ส่งไป
เนี่ย
ในเครื่อง
แล้วทำไมแล้วเราต้องตอบอ่ะ
เนี่ย
เอา
3 3 2
โอเค ตอนนี้ก็จะเกิดไลน์ขึ้นมาไลน์หนึ่ง คืออาจารย์สมศักดิ์ฮะ
สร้างบัญชีใหม่เลยใช่ สร้างบัญชีใหม่เลย
ยังไม่ได้สั่งเลย
สวนหลวงร.9 เปิดทำการทุกวัน ตั้งแต่เวลา
ตอนนี้ไลน์ใหม่มีแล้วนะครับ
5 นาฬิกา
รูป
ถึง 19 นาฬิกา
ชู 2นิ้วอาจารย์จะชู2นิ้วอย่างนี้
โดยมีระเบียบ
เสื้อตัวนี้
และข้อปฏิบัติเรียนชี้แจงดังนี้
นะครับ เข้าไปเลยใครอยากเข้าไปในไลน์ที่อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากลก็เข้าไปเลยตอนนี้ได้
ห้ามนำสุนัขและสัตว์ต่างๆ
แต่ยังคุยด้วยไม่ได้นะเอ้ยเห็นหน้าได้นะเว้ยทำเล่นไป
เข้ามาในสวน
ตอนนี้มีคนดูคนเดียว
ห้ามให้อาหารแก่นก และสุนัขจรจัด ในบริเวณต่าง
อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล
ๆ ไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เข้ามาขี่และหัดขับภายในสวน
อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล
งดเว้นการนำสุราและของมึนเมา เข้ามาในสวน ห้ามสูบบุหรี่ภายในสวน
มีเพื่อนมาหนึ่งคนแล้วครับ เพื่อนเข้ามาหนึ่งคนแล้ว
ห้ามเล่นการพนันทุกประเภท
เพื่อนเข้ามาหนึ่งคนแล้วนะครับอาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล
แต่
นี่ใครสาครูจะไปไหนครับอ๋อเดินในสนามเอ้ยอาจารย์มีไลน์ใหม่นะอาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล นี่อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากลอยู่แล้วนี่ได้เพื่อนใหม่มาหนึ่งคนแล้ว บอกชื่อด้วย นะครับ กดเข้าไป ในไลน์จะชื่อว่าออ่างจุดสมศักดิ์คุยมายากล จะมีรูปอาจารย์ชู2นิ้วอยู่นะครับ อยู่ไหนอ๋อตอนนี้อยู่สวนหลวงร.9ครับ ได้มาหนึ่งคนแล้ว NI อะไรเนี่ย NIARM เนี่ย ส่งจูบมาให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่อาจารย์สมศักดิ์คุยมายากล <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นหน้ากันไอ้อันนี้ว่าจะเห็นหน้า ชัดเห็นหน้าโอเค ครับทักเข้ามาครับ โอเค ก็ฝากนะครับฝากคนที่จะเข้ามาในไลน์ของอาจารย์สมศักดิ์ นะครับไลน์ใหม่นะครับอาจารย์สมศักดิ์คุยมายากลไลน์นี้ จะเห็นหน้ากันเลยนะครับเห็นหน้ากัน คุยทางลักษณะเห็นหน้าเหมือนอย่างเงี้ย ส่วน YouTube สดตัวนี้นะครับฝากไว้นิดนึง YouTube สดตัวนี้ นะครับ YouTube สดตัวนี้ เวลาเฉลยหรือเวลาบอกมายากลเนี่ยหรือสอนมายากลนี่อาจจะไม่สอน 100% แต่ถ้าง่ายๆบางอย่างก็ 100% สาเหตุเดี๋ยวคนมารู้กันเยอะ นะครับ วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกาย อยากไปหาจัง อ้าวจตุจักรไงครับตลาดนัดจตุจักรเฮ้ยมาตอนนี้แจกโอริโอฟรีลงทะเบียนก่อน ไปลงทะเบียนที่ไลน์อาจารย์จะไลน์ไหนก็ได้ลงไปกับผมชื่ออะไร หนูชื่ออะไร เบอร์โทรศัพท์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ เวลาไปจตุจักรเสาร์อาทิตย์ โอริโอฟรีไอ้ปริญญาหรืออะไรเนี่ยโอริโอมันเอาไปแล้วเจ๊งแตกกะแล้ว เก็บชิ้นส่วนไว้อย่าพยายามตกมันเป็นพลาสติก มันแตกมันหักเก็บมาทุกชิ้นส่วนเดี๋ยวอาจารย์ซ่อมได้เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนตัวใหม่ไว้ให้ นะครับไม่ต้องเสียใจ นะครับ ทำเองผลิตเองซ่อมได้แต่ ต้องเก็บอะไรมาทุกชิ้นนะครับ อย่าไปทิ้ง เดี๋ยวปลุกขึ้นมาได้นะครับ แจกฟรีโอริโอ แล้วก็สอนไพ่บินด้วย ก็มาเรียนกัน3คนแล้วมั้ง เมื่อวันเสาร์เรียนคนหนึ่งวันอาทิตย์มาอีก2คน มาเรียนกัน นะครับ <coughs> พ่อแม่ไม่พาไปก็ไม่เป็นไรไว้ปิดเทอมก็ได้ลูก ปิดเทอม ไปเรียนฟรีไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องซื้อของก็ได้นะครับบางคนต้องซื้อของหรือเปล่าอาจารย์หนูไม่ค่อยมีเงินไม่ต้อง ได้ของฟรีได้เรียนฟรี เพราะอาจารย์เข้าใจเด็กบางคนนี่ พ่อแม่เขาก็ต้องหาเงินนะเข้าใจไหมครับเขาคงไม่มีเงินให้ บอกพ่อบอกแม่เลยไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะอาจารย์บอกแล้วไม่ต้องซื้อจริงๆไปเรียนฟรีแต่พยายามไปตอนบ่าย 3บ่าย 4นะครับ อย่าไปช้ากว่านั้นมันร้อน นะครับบ่าย 3บ่าย 4สอนฟรี ถ้าเลยจากบ่าย 3บ่าย 4นี่เอาแต่โอริโอไปไม่สอนครับบางทีไม่ได้สอนละ นะครับเอาบ่าย 3บ่าย 4นะเสาร์อาทิตย์ อย่าลืมลงทะเบียนมีหลายคนไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้ลงทะเบียนคือไม่ได้บอกชื่อ บอกโทรศัพท์ แล้วไม่ได้แจ้งความจำนง อาจารย์ครับผมจะเอาโอริโอฟรีบอกด้วย นะครับเพราะปกติโอริโอนี่ขายอันละ100เลยนะครับ ถ้าลงทะเบียนได้ฟรีครับ สอนไพ่บินฟรีด้วยครับ แต่สอนเราจะสอนประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 พยายามไปตอนราวบ่าย 3 บ่าย 4 แล้วเราก็จะสอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงยังต่ำ เพราะเธอยังเล่นไม่เป็น และไพ่บินมันต้องมองคนเล่นเดี๋ยวก็ขาด อ๋อ ตอนนี้กำลังเดินอยู่สวนหลวง ร.9 ครับ เวลาเขียนในไลน์ในเนี่ยใน YouTube อย่าเขียนยาวมากอาจารย์สายตาไม่ค่อยดีแล้วมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เขียนสั้นๆ ถามสั้นๆ
เพื่อป้องกันการโจรกรรม
นะครับ เขียนสั้นๆ ถามสั้นๆ วันนี้มาดูกัน 12 คนแล้ว เดี๋ยวคงจะถ่ายทอดประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะหยุดการถ่ายทอด แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่ง แล้วก็จะถ่ายทอดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เดินมาก็ประมาณร่วม 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวก็จะพักนะครับ เดี๋ยวก็จะพักนิดหนึ่ง เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ เหงื่อเริ่มออกแล้ว อาจารย์สั่งโอริโอให้ผมได้ไหมโอริโอสั่งก็ได้ครับ200เลยนะครับ
ถ้าเธอห่วงตัวเอง
ค่าโอริโอ100ค่าส่ง100ส่งให้ถึงบ้าน EMS ก็ต้องไปสั่งทางไลน์อีกนั่นแหละครับทำไมไม่เอาฟรีล่ะลูก ได้สอนนี่ได้ด้วยไพ่บินอีก แต่จะสั่งก็ได้ดีอาจารย์ได้เงิน อะไรนะผม ครับผมได้ครับอะไรนี่ผมได้ครับคืออะไรครับ <laughs> มึงเขียนให้อาจารย์ล่วงรู้บ้างสิคำพูดของมึงนี่ไม่รู้อะบ้านผมอยู่ โอ้อยู่ลพบุรี มึงสั่งเถอะมึงมาค่ารถก็ไม่คุ้มแล้วก็200ครับ ส่งทาง e-wallet ก็ได้นะฮะไปเซเว่นโอ้แต่เซเว่นมันต้องสั่ง300 150อ้าวให้มึง150ก็ได้มึงบอกลพบุรีอาจารย์ส่งให้ผมหน่อยผมมีแค่เพราะเวลาไปเซเว่นเนี่ย e-wallet นี่มันโอนได้150ปกติมันต้อง200สำหรับไอ้ลพบุรีเมื่อกี้เอาไป150พอถือว่าเป็นแฟนคลับกันลดไป50 บาทแต่ต้องเข้าไปในไลน์คุยกันก่อนนะครับแต่ถ้ามากรุงเทพได้เสาร์อาทิตย์บ่าย 3 บ่าย 4สอนไพ่บินด้วยขอ ID ไลน์หน่อยครับ ID ไลน์ตอนนี้ก็จดไปดิออ่างจุดสมศักดิ์สอนไอ้คุยมายากลชื่อ ID ไลน์น่าจะเจออาจารย์ชู2 นิ้วได้ไปอันนู้นเลยอันใหม่จะได้เป็นเพื่อนไอ้ตัวนั้นคุยแบบเห็นหน้าด้วยนะเว้ยกด ID ไลน์กดชื่อใช่ไหมถ่ายไปดิ บ้านผมอยู่แล้วนะ สระบุรีเหรอ เมื่อกี้มองไม่เห็น มันเดินอยู่ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ ID ไลน์ใหม่ของอาจารย์ชื่อ ID ไลน์ใหม่นะครับ อาจารย์สมศักดิ์ คุยมายากล เป็นเสื้อตัวนี้แล้วชู 2 นิ้ว กดเข้ามาเป็นเพื่อนเลย ขอเป็นเพื่อน กุหลาบเปลี่ยนสีเหรอ อาจารย์กุหลาบเปลี่ยนสี มีแต่กุหลาบคืนชีพตอนนี้ที่เอามา ตัวเนี้ยกุหลาบคืนชีพ กุหลาบคืนชีพ ก็ดึงมันเป็นหนังยาง มันเป็นหนังยางแล้วเราก็ดึง ดึงอย่างเงี้ย แล้วก็เสก ถ้าเปลี่ยนสีก็เอาสีอื่นใส่ก่อนแล้วดึงออกแล้วปรับก็กลายเป็นสีแดง 10 บาท 10 บาทตัวนี้ ก็ดึง กุหลาบมันจะดึงออกมาได้ ตอนนี้ทำระบบถูก ทำระบบถูก เดี๋ยวจะหาที่พักแล้ว โอเค ตอนนี้ยุติแค่นี้ก่อนดิ
โดยมีผู้ใหญ่และผู้ปกครองดูแล เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับผู้ที่นำรถ